ผลงานอื่นๆน่าจะเป็นภาพประกอบ ก็อันอันนี้จะเป็นแล้วแต่ใครใครจะมาจ้างนะฮะบางทีเขาไม่จ้างเขาเขาต้องการคนหรือเขาต้องการไอเดียอย่างเงี้ยเราพยายามจะสอดแทรกตัวเองเข้าไปด้วย ล่าสุดก็จะมี หน้าปก กระปูแมนของจ่าพิชิตนะฮะ เกิดเขาเขาเขาต้องการคนที่วาดการ์ตูน วาดหน้าปกแนววินเทจได้ช่วงนั้นผมก็ ศึกษางานพวกนี้อยู่อะผมชอบสไตล์งานแบบย้อนยุคอะไรเงี้ยผมก็ เสนอตัวไปเลยเอ้ยผมวาดได้ครับ คือคือไม่ได้ให้เราเอาเอามาให้ทำเลยฮะก็ค่อนข้างตกใจฮะว่าเป็นภาพที่มันค่อนข้างจะรุนแรง เออแต่ผมก็ถ้า ถ้าเขารับได้กับที่ที่ผมวาดผมก็จะวาดให้ เออโอเคก็ตกลงมาก็ตกลงก็ออกมาเป็นงานปกของกระปู่แม่นะฮะ งานอื่นๆก็น่าจะเป็นพวกงานอดิเรก ของผมที่วาด เผยแพร่ในเพจทั้งที่จริงๆก็ไม่ไม่ไม่สมควรจะเผยแพร่เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยที่จะนำเสนอได้ยกก็เหมือนงานที่เราทำแล้วก็ จะจะดูศักยภาพตัวเองว่าทำอะไรได้มากกว่าเขียนการ์ตูนหรือเปล่า ก็ทดลองงานศิลปะอื่นๆอย่างทำงานไฟอาร์ตเขียนสีอะคริลิก สีน้ำมัน โดยโดยที่ที่ผมทำเนี่ยก็ ไม่ไม่ไม่ได้ว่าวาดซื้อสีน้ำมันแล้วก็มาวาดเลยศึกษาเลยว่าเขาสีน้ำมันเขามีพัฒนาการมายังไงเขาเริ่มต้นยังไง สไตล์งาน มีแบบไหนมั่งแล้วก็จะจับงานที่ตัวเองชอบนะฮะเนี่ยตอนนี้ก็ชอบพวก Impressionist ก็มาทดลองทำดูว่า เอ่อเรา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 สามารถจะทำได้หรือเปล่า ตอนนี้สีพวกสีพวกอะไรพวกนี้ผมก็ที่ว่าด้วยด้วยความที่เราศึกษามากฮะก็ทดลองทำมันเองเลย ก็ไปจ้างเขาทำกระจกบดสี แล้วก็ไปดูสั่งซื้อสีอย่างเงี้ยแล้วก็ศึกษาว่าสีคุณภาพแบบไหนที่พอเหมาะกับงบประมาณอะไรของเราแล้วก็ทำมันออกมา ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะอยู่ในเพจฮะเป็นงานสเปะสปะงานทดลองไป